เดี๋ยวมัน เงียบสักเงียบสัก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ว่าที่จะค่ะ
เราก็จะมาเล่นแมป99 วันในป่านะคะ
บ้า
ว่า อันเรื่องที่ถูกแบนเหรอ
ถูกแบน
เราก็เศร้ามากเลยอะ
แบนไลฟ์สด
เราเศร้ามาก ฉันชอบไลฟ์สดมากเลย
ฉันชอบไลฟ์สดฟักบอ
ฉันโดนแบน สิ่งที่เศร้ามาก
ฉันต้องเ
ฉันแบบโอ้ my god
ต้อง
the fuck อันคืออะไรอ่ะ
เป็น
อ๋อ
ต้องหาเนื้อที่ไหน
ก็ใช่ไงเหมือนไปหาสิ
ไปหาเนื้อไม่ใส่ในตรงไหน
โอ้ย ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว ของฉันเอง
เนื้อสาม
ของฉันนี่มันเท้ากระต่ายของฉัน
เนื้อสาม
เนื้อ3 ชิ้นนะครับ
วันนี้เล่นกับคนแปลกหน้าเปล่า
ใช่ครับ วันนี้เราเล่นกับคนแปลกหน้านะคะ
เนื้อสาม
ก็โชคดีอ่ะ โอ้ย ได้ละ
เขาเทพเหรอ
เขาไม่รู้อ่ะ เขาเป็นเอเลี่ยน ที่กะ
ยังไงเอาเนื้อสามให้
ไม่ได้ตั้งนานแล้ว
อุตส่าห์ยังหาไม่
เฮ้ยทำไมของฉันมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่เลย
นี่ไงฉันเอานี้ ทำไมของฉันมันยังไม่ได้
ยังไงสามารถใส่
แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะไอใบสีส้มคืออะไร What the fuck is that What the
อยากไปแรงด้วยอยากแต่งตัว อยากแต่ง
เธอแต่งได้เหรอ
ก็แต่งได้อยู่
ทำไมฉันแต่งไม่ได้ ทำไมฉันเป็นตัวอะไรดี
เออ
ฉันเป็นโคลาคิดไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ฉันเป็นคนธรรมดาดีกว่า
เป็นเด็กดีกว่าจะเป็นเด็กอะ
ฉันคนสวยๆเลิศเลิศเกิดมาเพื่อความมั่นใจดีกว่า
เป็นเด็ก แล้วไม่อยากเป็นเด็กอะ แต่งตัวเป็นเด็กแล้ว
ช่วยฆ่าหมาหน่อยสิ
ข้ามา ไหนมา โอ้โห ไหนมา ไม่เห็นเลย ตรงนี้ใช่ไหม
เก็บเนื้อให้ด้วย
โอเค เนื้อเต็มแล้วอ่ะ
ไหนเนื้อ
เนื้อเต็มแล้ว
วันนี้ในแมปมันมีใครกี่คนนะ
พ่อหนูกำลังตั้งใจเล่น5 คน
ห้าคน
หนูกำลังตั้งใจฆ่าหมาป่า แบบไม่ให้โดน damage
ดีดี พยายามนะ
โอ้
เล่นคนแปลกหน้าช่วยเขาดีๆหน่อย
เขาจะทำ
ตบมุกด้วย
เอาอันนี้ลืมเป็ด
เจอตบมุกก่อน
ตัวก่อนปุ่มไหนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟเฟกต์ด้วย
นี่วันนี้เราได้ของมาใหม่ มันฟินมากเลยอะตอนที่ไม่ได้เปิดเสียงเอฟเฟกต์เนี่ย
หนังตัวอยู่ด่า
มันฟินมากเลยอะชอบมากเลยอะ
ขอบมันเจอแล้วไป
แล้วก็ตบมุกได้ด้วยนะ
เออ เวลาสมมติตายตกมุกเลยเต้
ไม่เอา
สมมติฆ่าหมาป่าแล้วโดนก็วันนี้เลย
เออ
แชร์ออก
เชงหงเชงหง
แล้วของเยอรมันอยู่ไหนอะ
แชโฮประสาน
แชร์
ของเยาวันหายตัวไปไหนเนี่ย
ตัว
อ๋อเจอแล้วอันนี้ของหนูเองอันนี้ของมัน
อืม เยอรมันฆ่าหมาป่าได้ตบมุก เออ เออ
แต่เราต้องจำได้นะว่าไหนเป็นรูปหน้าไหน
เออ
เฮ้ยฉันไม่แคร์หรอก
นานนานนาน
เฮ้ย อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อได้เนี่ยละ
แล้วยังไงอยู่ไหน
เอ้ยไหนวะ ก็เจอละ เอาอันนี้ก็ได้
สีบุ๋มแน่
ที่เหลือก็ โอ้ยเวียนหัว
ไม่ต้องเวียนหัว
เอ้ยกระ chicken ละไปอะ chicken and nugget I hate you so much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 
ยังไง อะไร ขึ้นเตือนดึกเตือน ดึกเดือน โอเค ครูว่า
Chicken and nugget I hate you so much you didn't know what I the must and you don't know fuck and you pushing the fuck I don't make a push and a cuss and a fuck Hey yo I hate you so much you don't know cause I'm a gonna fuck you guys are gonna
เฟอร์รี่
Hi what the fuck
ของมาส่งแล้วค่ะเฟอร์รี่
เบอร์รี่ค่ะลูก
ไอ้ได้ปืนไรเฟิลวาซ่านเทพไหม
เมเทพ
เทพมาก
เออเทพเทพพูดผิดก็พูดผิดค่ะ ยังไงขอปืนเลเซอร์ที่ไหม
ทำไมไม่มีด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วไหนบอกว่ามีปืนเลเซอร์อยู่
หมายถึงว่าเขามีปืนเลเซอร์ด้วยอ่ะ
ยังไหม ไม่ใช่ยังไหม อือหือเดินตัวโคตรจำเลย
Driving in my car I'm washing the tears เราโลภหน่อยนะคะอุ้ยชีต
ที่นี่เป็นเฟอร์ รี่
เราหิวค่ะ
ถ้างั้นเป็น monster เร็วกัน แกล้งยังไหม
อัลล่ะโอ้โหมาเป็นฝูง
อันไหนอยู่ไหน
ขอเวลา ขอเวลานอกขอเวลาส่วนตัวโอเค เฮ้ย2 ชิ้นเลย
ว่า
ฉันเจอกล่องสมบัติมาตั้งหลายกล่อง แต่เปิดไม่ได้ทุกกล่อง
ถ้าอันไหน
มันโดนไล่ล่าอยู่เนี่ย ฉันเจอผ้าพันแผลตั้งหลายชิ้นฉันต้องเอามาชุบตัวเองโอ้ยโอ้ยชาร์จ
ตุ้มตุ้มเสาด่ะ
แรงหนัก อัลละมา อัลละ ฉันเจอกล่องตั้งหลายกล่องแต่ฉันเปิดไม่ได้สักกล่องก็เพราะว่ามันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ คอยแบบไล่ล่าฉันเจอผ้าพันแผลสักประมาณ 100 อันแล้วอ่ะ
เนี่ยไหมเอาไฟฉายไหม
ทีเล่นกับเพื่อนไม่เจอสักอัน
เนี่ยไหมเอาไฟฉายไหม
อาย
เอาอ่ะ
ต้องการ
ต้องการไฟฉาย การไฟฉาย
แต่เอาใหม่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเอาใหม่เอาไปเอาใหม่เชื่อเลยว่ามันจะไม่มีอะไรอยู่ในตัวแล้ว
เอาไหมเมื่อกี้ยังเห็นหมาอยู่ หมาอยู่ในเด็กอยู่ในเด็กอยู่
เด็กอยู่ในเด็กอยู่ what the fuck ทำไมจะยิงมันถ้าเจอ มันทำอะไร เฮ้ยเสียงใกล้จังวะ เหมือนจะใกล้แต่ก็ไม่ใกล้ ดูเหมือนจะไกลนะแต่ก็ไม่ค่อยไกล
เฮ้ย ออกไปอย่าทำลาย เอ้ย
เฮ้ย
ยิงยิง วิ่งแล้ว
เฮ้ยคนนี้มันกินแรงเพื่อนอ่ะคนนี้มันกินแรงเพื่อนอ่ะ คนนี้กินแรงเพื่อนว่ะโอ้ยฉันฆ่าแกแน่ ถ้าแกอยู่ตายเมื่อไหร่นะ ฉันต้องการสิ่งที่อีหมอนไม่ต้องมา
แก ง
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันไม่รักแกแล้ว
เปลี่ยนชุดก็ได้ ชุดฟ้า นั่งเรือไหมเดี๋ยวด้วยอื่นไหม
ชอบอะที่เขามีที่แต่งตัวให้ด้วย
ชอบเหมือนกัน
ไม่ได้นะ
ทำไม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อโอเค
โอ้
หมาน้อย
เอ้ย
ไว้เปลือกไม่เอาดีกว่า ไว้ไม่มี
เหลือปุ๊บ สนใจ
กาก
กลับตรงไหนอ่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้เราจะเป็นช่างตกปลาดี
ช่างตกมาแล้ว
เฮ้ย เย้ดังมาป่าแล้วทุกคนชมหน่อยชมหน่อย เฮ้ยเจอติดกันเลยอ่ะโรงพยาบาลที่อัปเกรดอันนั้นแล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
แบ่งด้วยไปช่วยเด็ก
ดันเจียน แต่ว่าโอ้ตั้ง5 คนแล้วถ้าเราไปช่วยคนเดียวจะไม่เดี้ยงเหรอ
ไม่เดี้ยง
แต่ด้วง
ใยไหมไม่หากล่องขาวล่ะกล่องขาว
กล่องขาวคืออะไร
ก็ดูนี่ ที่มี
โอเค มันก็ขาวอยู่แหละ เฮ้ย ผ้าพันแผลไม่มีสักอัน ได้แต่ไอ้เค้กอะ เค้กตั้ง3 อัน สร้างซุปได้เลย3 อัน
ออกใบหมา
สั่งไม่ใช่สั่งโอ้ยฉันเจอเค้กมา5 ชิ้นแล้ว ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ดิ6 ชิ้น
โอเคแล้วไหม มาเยอะจังคิดมาวางไหมไหน
เฮ้ยชุบดีไหมนะไม่ฉันจะไปเป็นถึงคนแรกฉันจะไปถึงเป็นคนแรกฉันจะไม่ชุบ
อีไหมไม่ชุบแล้วไม่ชุบ ไ
ทำไมฉันจะต้องชุบมันด้วย
ม่ต้องชุบ
เฮ้ยทำไมฉันทำไม่ได้
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
สม
ไม่ต้องชุบ
เฮ้ย the fuck เฮ้ย what the fuck is that
โอ้ my god เฮ้ย เป็นนางฟ้าได้ยังไงอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เป็นนางฟ้าได้ยังไงอ่ะ นางฟ้า
ก็คือเราจะมาแล้วไง
จริงแล้ว
เราได้กระสุน
อย่าโดนลาวานะใยไหม
โดนเลือดลดแค่นิดหน่อยเอง
รถ
นิดหน่อย
โอ้โหมืออย่างช่ำ
ฉันต้องการสิ่งที่มีชื่อว่าไฟฉาย
อ่ะไฟฉาย
ฮะ
โอ้
ฮี่ แพะมาว่ะ
ช่วยด้วย โดนไล่แพ้
เย้
ใยไหมจะได้แพ้อีกแล้ว
ฉันจะทำให้ประชากรของเราลดลงนะคะ ใช่ไหม
เย้
โอ้ยชุบดีไหมอ่ะฉันก็ไม่รู้เลย ตาย
ไม่ได้
ชุบดีไหม
ทิ้งในป่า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 
เอาใหม่จะทิ้งมันในบ้านแฟรี่แทนเขาเนี่ย
อยากทิ้งบ้านแฟรี่ใช่ไหม ให้มันทิ้งกับบ้านแฟรี่ นี่มัน
แฟรี่
นี่คนนี้แฟรี่เลยทิ้งในบ้าน
เอาใหม่รู้จักแต่เฟอร์รี่
นี่เฟอร์รี่อันนี้เฟอร์รี่เอาไปเผานี่
ตู้เครื่องแต่งกายอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นี่
ชีวิตนี้เราบุก dungeon ไว้แบบเรียนระดับความยากที่สุดก็พอละ
อุ้ย อุ้ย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 มีคนได้ตรงนี้
ก็ทุบเขาทำไม
ไม่ต้องซื้อหรอก ตายเลย ตกเจอภาพพันแล้วยัง
ว่า ฉันควรทำตัวเป็นคนดีหรือไม่
ดี
ไม่
ดี
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีว่ะ ไม่ดี ควรตีไม่ตีนะ
ฉันหิวอ่ะ คนดี ฉันเป็นคนดี100%ไม่เห็นว่าไว้ตาถั่ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เจอปืนไรฟี่ด้วย
เลฟี่
เฮ้ยไม่ได้แอม มันตาถั่วว่ะ พี่ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ
กดตามเลย
คืออะไร อ่ะจริงดิแค่นี้ โอ้ย
โอ้โนเงินหาย
ขอกระสุนปืนไรเฟิลเยอะๆเลย400 นัด โอ้แบบ400 นัดเลย กินเสียบๆอร่อยๆ เราต้องเปิดกล่องเยอะ หน่อยนะ
นี่นะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
อีโนชโนเรมี
เองสิ เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย อะไร แค่นี้แล้วก็ร้องอะไร เดี๋ยวมัน เงียบซะเงียบซะ
พอแล้วพอแล้วอย่าแกล้งน้อง